สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
โหรฟองสนานเตือน เขย่ากระดานการเมืองไทย โชคชะตาฟ้าลิขิต เส้นทางผู้นำประเทศ ผ่านคำทำนายสุดระทึกของโหรฟองสนานจามรจันทร์ที่ออกมาผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเจาะลึก ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง และใครที่เกือบจะถึงฝั่งฝัน แต่กลับไร้เงาเก้าอี้นายก จับตาความเคลื่อนไหวของอนุทินชาญวีรกูล ที่ดวงพุ่งแรงแซงโค้ง ได้รับโชค เทวฤทธิ์ ขณะที่คุณเท้งณัฐพงษ์ แม้คะแนนนิยมจะท่วมท้น แต่กลับถูกเบรกด้วยวิบากกรรม ดวงชะตาที่ไร้เกณฑ์ผู้นำสูงสุด พร้อมการหวนคืนของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในตำแหน่งที่ไม่มีใครคาดคิด ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์แห่งอำนาจที่ฟ้ากำหนดไว้แล้ว ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ร้อนแรง และคลื่นใต้น้ำที่รอวันปะทุ โหรฟองสนานจามรจันทร์ได้เปิดม่านความลับแห่งดวงดาว พรรณนาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าจะเป็นปีแห่งกลุ่มขั้วอำนาจเก่าที่จะกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ สถาปนาแกนนำรัฐบาลชุดใหม่ แสงแห่งดวงดาวชี้ชัดไปที่การเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการรันนาวาไทยที่ต้องฟันฝ่ามรสุมเศรษฐกิจและวิกฤตศรัทธา คำทำนายนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศที่ชี้ให้เห็นว่า แม้เบื้องหน้าจะเป็นการต่อสู้ด้วยคะแนนเสียง แต่เบื้องหลังกลับมีแรงดึงดูดของดวงชะตาที่ทรงพลัง บีบคั้นให้ตัวละครทางการเมืองและแต่ละคนนั้นต้องเดินตามเส้นทางที่ถูกขีดไว้ ดั่งสวรรค์กำหนดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เจาะลึกไปที่ตัวบุคคล อนุทินชาญวีรกูลถูกวางไว้อยู่ในจุดที่พีคที่สุดในชีวิตด้วยเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ มีโอกาสลุ้นตัวใหญ่ ตำแหน่งใหญ่ที่สุดในชีวิต จนถึงช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งหากพลาดโอกาสนี้อาจจะต้องถึงขั้นหยุดเล่นการเมือง ในขณะที่คุณเท้งณัฐพงษ์แม้จะเป็นผู้ทรงอิทธิพลและได้คะแนนนิยมล้นหลามในการเลือกตั้ง แต่ดวงชะตาระบุชี้ชัดว่าไร้ดวงนายก คำทำนายโหรชื่อดัง โชคชะตาไม่มีคำว่าบังเอิญ นี่คือคำเตือนที่สั่นสะเทือนวงการข่าว เมื่อความตายพุ่งเข้ามาชนขบวนรถไฟอย่างจัง ท่ามกลางซากปรักหักพังที่อำเภอสีคิ้ว มีความลึกลับซ่อนอยู่ในเงื่อนเวลาที่ประจวบเหมาะน่าขนลุกเมื่อโหรลักยิ้ม ออกมาเปิดเผยความลับแห่งดวงชะตาที่ผูกโยงกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำทำนายตัวเลข สามสิบเจ็ด ที่เคยถูกระบุว่าเป็นเลขแห่งการพุ่งปะทะและการทำลายล้าง บัดนี้ ได้ปรากฏกายขึ้นในรูปแบบของเครนยักษ์ที่ร่วงหล่นลงมาทับขบวนรถไฟด่วนพิเศษ พอดิบพอดี ส่งผลให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึง สามสิบสอง ราย กลายเป็นรอยด่างพร้อยที่สั่นคลอนไปถึงดวงชะตาของการเมืองของคุณอนุทินชาญวีรกูล อย่างรุนแรงในวินาทีที่น่าวิกฤตที่สุด ท่ามกลางเสียงกรีดร้องและฝุ่นควันณจุดก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีน จังหวะเวลาที่เครนขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาทับรถไฟขบวนที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น โหรลักยิ้มมองว่าเป็นมากกว่าแค่อุบัติเหตุ แต่คือมิ่งของเวลา ที่ถูกกำหนดไว้แล้วอย่างเจาะจง การพรรณนาถึงเหตุการณ์ที่เหมือนแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวจนตึกถล่ม ชี้ชัดว่านี่คือแรงปะทะที่เกิดจากดวงชะตาของบ้านเมืองและบุคคลสำคัญอย่างอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งตัวเลข สามสิบเจ็ด ของพรรคภูมิใจไทยที่เคยถูกทำนายไว้ว่าจะเป็นตัวเลขแห่งเพลิง อาเพศ และการสูญเสียเนื้อหนังมังสาได้กลายเป็นความจริงที่เจ็บปวดบนรางรถไฟ ความลึกซึ้งของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่เพียงความประมาท แต่คือจังหวะ รู้บุกรู้ถอย ในวันที่คุณอนุทินนั้นยังคงอยู่ในฐานะรัฐบาลรักษาการ ซึ่งเปรียบเสมือนเกาะคุ้มกันบางๆ ที่ทำให้เขายังไม่ต้องรับแรงกระแทกทางการเมืองแบบเต็มพิกัด จากความผิดพลาดของหน่วยงานรัฐในครั้งนี้
แม่นจนขนลุก เมื่อคำพยากรณ์ของคุณฟองสนานจามรจันทร์โหรชื่อดังกลายเป็นความจริงอย่างน่าเหลือเชื่อ จากการฟันธงว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะรักษาตำแหน่งไว้ไม่ได้ ซึ่งเกิดขึ้นจริงท่ามกลางกระแส unknown factor หรือปัจจัยที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เรากำลังก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชี้ชะตาการเมืองครั้งใหญ่กับการเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ โดยมีชื่อของคุณอนุทินชาญวีรกูล ปรากฏเด่นชัดในฐานะตัวเต็งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตามเกณฑ์ดวงเมืองที่ระบุว่า หากพลาดจากรอบนี้ไป อาจจะต้องรออีกนาน นี่คือช่วงเวลาที่ดวงเมืองกำลังจะเสียอะไรไปเพื่อได้กลับคืนมา ภายใต้การจับตาของคนทั้งประเทศ ถึงจุดเปลี่ยนผ่านที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ย้อนรอยวิถีแห่งดวงดาวผ่านมุมมองของคุณฟองสนานจามรจันทร์ที่พรรณนาถึงความแข็งแกร่งของบุญเก่าของประเทศไทยที่จะยังคงหนุนนำไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมหกเก้าแม้ดวงเมืองจะต้องเผชิญกับเกณฑ์ฟาดเคราะห์ที่อาจจะทำให้เรานั้นต้องสูญเสียบุคคลสำคัญหรือของรักก่อนวันเกิดดวงเมืองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนแต่พลังแห่งศรัทธาและการร่วมใจบริจาคโลหิตของประชาชนจะเป็นดั่งเกราะคุ้มกันภัย ในมิติของการเมืองและการต่างประเทศเราจะได้เห็นภาพประวัติศาสตร์เบอร์ใหญ่ระดับโลกการเจริญสัมพันธไมตรีที่แน่นแฟ้นกับมิตรประเทศอย่างจีนและภูฏานขณะที่กระแสชาตินิยมจะโหมกระพืออย่างรุนแรง เพื่อผลักดันให้เกิดการปฏิรูปโครงสร้างสำคัญโดยเฉพาะกองทัพที่ต้องก้าวข้ามผ่านกำแพงพระนครไปสู่ความล้ำสมัยเพื่อนำพาประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตความมั่นคงที่ถาโถมเข้ามาในทุกทิศทุกทางโดยสรุปแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีแห่งการสู้แล้วได้คืนแม้ต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจโศกนาฏกรรมและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแผ่นดินที่จะกินเวลายาวนานถึง สิบแปด เดือนตั้งแต่ปลายปีเป็นต้นไปแต่ด้วยพื้นฐานบุญเก่าและการปรับตัวของกลไกทางภาครัฐจะช่วยประคองเมืองให้รอดพ้นจากความหน้าเขียวหน้าเหลืองไปสู่ความรุ่งโรจน์ในท้ายที่สุดสัญญาณจากดวงดาวเตือนให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับทั้งบวกและลบด้วยสติและการวางแผนที่รัดกุมครับหมอปลายเปิดดวงแค่สามเดือนแรกก็พีคเตือนระวังน้ำดินคนมีสีเกมพลิกจับตาคนสวย หมอปลายพระกระซิบได้เปิดดวงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมกับข่าวสดมูเตลูว่า สามเดือนที่มีการพีคมากๆนักการเมืองอยู่เบื้องหลังผิดกฎหมายแต่ไม่ใช่คนนั้นนะจะเป็นคนอื่นอีกจะเป็นคนใหม่ซึ่งก็โยงไปโยงมา หมอปลายเตือนเรื่องของคนมีสีระวังเกมพลิก เรื่องของอีกสีหนึ่งที่แฉอาจจะมีการพลิกเกมพลิก สีกากีแฉไปแฉมาแฉโน่นแฉนี่อยู่ดีๆเกมพลิก คนนั้นอาจจะโดนจับโดนเก็บต้องหนีต้องหลบต้องหยุด มันลึกและเยอะเกินไป เขาอันตรายมากคนเก็บก็เหนือกว่าไม่คุ้ม ปลายเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์เล่นทุกวงการเลยคนนี้อยากให้เพลาๆใจเย็นๆรักตัวเองรักครอบครัวหน่อย ตอนนี้เรียกว่าเหมือนหนึ่งคนโดนรุมทั้งฝูงรุมน่ากลัวมาก ที่ไปชุบชีวิตมาอาจจะลำบากเตือนระวังน้ำแผ่นดินไหวในโซนภาคเหนือ เรื่องน้ำมาอีกแล้ว มาตั้งแต่ปลายกุมภาพันธ์เข้าเดือนมีนาคม น่าจะแถบบนบนต้นต้นๆ น่าจะเป็นโซนเหนือ เรื่องฝุ่น น่าจะสู้น้ำกับแผ่นดินไหวข้างบนไม่ได้ ไหวอาจจะไม่ใช่ชอช้างของเรา ไม่ใช่มอม้าของเรา แต่อาจจะมาจากที่เดิมคือเพื่อนใกล้เคียงก็ร้าวลงมาแต่ไม่ถึงกอไก่ จะร้าวโซนหัวขวานข้างบน แต่รอบนี้น่ะมันมาพร้อมกับน้ำพร้อมดิน บ้านที่ร้าวๆอยู่เวลานี้น่ะ ต้องรีบซ่อมก่อนถึงเดือนกุมภาพันธ์